เจ็บหน้าไหม
ไม่ค่อยอักเสบไม่ค่อยอักเสบเหลือแต่
อ๋อไม่ครับ
ฮะ
รอย
ไม่เจ็บแล้วครับ
เออเหลือแต่รอย BM เขาเป็นคนที่พูดสุภาพมากเลยเนาะ
มีอาการอักเสบบ้างไหมครับน้องBM
อืม
ตอนนี้
ก็ไม่มีนะครับ
ไอ้ยะถามมันเป็นหมอ
ฮะ
ไม่มีครับ
ฮะ
<laughs> น้องเบ้นถามมันน้องเบ้นถามมันเป็นหมอเลย
ไม่มี
<laughs> เนี่ยเมื่อก่อนอักเสบหลายเม็ดนี่น้องBM เห็นแล้วใช่ไหมภาพนี้
อ่า
ยังมีเชื้อสิวอยู่แถวรอบๆจมูกหน่อยนึงนะลูกเวลาทา CM ทั่วๆเสร็จแล้วก็ขอตรงนี้ชุ่มๆหน่อยนะ
ได้
แถวๆจมูกเพราะมันจะมีพวกสิวเซียนอยู่ด้วยแล้วมันมีแบคทีเรีย แต่ว่าอักเสบมันเกลี้ยงหมดเลย เนี่ยแถวนี้หายเกลี้ยงหมดนะที่เคยถ่ายไว้ที่เคยวาดไว้ให้อ่ะแต่ว่าคงต้องเพิ่ม
อืม อืม เพิ่มอะไรฮะ
เม็ดนี้ที่บวมอยู่
เพิ่มอะไรฮะ
วงเม็ดนี้เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มหรอกสิวมีอยู่แล้วแต่ขอวงตรงนี้เพิ่มนะแล้วนอกนั้นพวกรอย
อ่า
เดี๋ยววงรอยไว้หน่อยตรงนี้รอยมีรอยเพิ่มขึ้นมาเหลือตรงนี้แหละที่ยุบไม่สนิทอยู่เม็ดเดียว
ครับ
เนาะข้างนี้ที่ยุบไม่สนิทเม็ดเก่าแต่ว่าเนี่ยมีตรงนี้เม็ดนึงเหลือแค่2เม็ดวันนี้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นของน้อง BM ถ้าทำก็ น่าจะเป็น IPL อ่ะได้ งั้นเดี๋ยวลง AHA เลย
แล้วตอนนี้BMใช้ตัวยาไอ้นั้นดีขึ้นไหมครับไอ้ตัวรับเบอร์ชาร์ที่เป็นชุด
อะไร
gift set เป็นกล่องนั้น
เออได้มาร์กไหม
ก็ดี อะไรนะ
BM ได้มาร์กหน้าไหม
ก็ได้มาร์กอะครับ
อาทิตย์หนึ่งกี่วัน2วันได้ไหม
อืม
อาทิตย์หนึ่งมาร์กสัก2ครั้งก็ได้
อืม
2หรือ3ครั้งก็ได้
อืม
แต่ว่าทิ้งไว้สัก10นาทีนะ ทาก่อนอาบน้ำก็ได้ทาสัก10นาทีตัวมาร์กมันมีมาร์กอยู่กี่ซองอ่ะรู้สึก3ซอง